ผู้ชมคะก่อนหน้านี้ทางสภาพัฒน์ได้มีการเปิดเผยตัวเลขที่น่าตกใจเกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยจิตเวชค่ะ คือเดิมทีถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้สักประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเราจะมีผู้ป่วยจิตเวชประมาณล้านคนเศษๆ
ฮะ
อันนี้เฉพาะที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ถูกบันทึกลงลงทะเบียนอะไรต่างๆเอาไว้
ครับ
แต่พอปีที่แล้วค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏว่าผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สองล้านเก้าแสนกว่าคน
อืม
อืม
เพราะว่าด้วยภาวะเศรษฐกิจที่บีบคั้น ก็จะเห็นข่าวปิดโรงงานคนตกงาน ในขณะที่คนหนุ่มสาวไม่นิยมการแต่งงานมีครอบครัว การมีครอบครัวนี้ทำให้ไม่เครียดนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่มีครอบครัวแล้วเครียดนะ
เอาแต่บางคนมีครอบครัวแล้วก็เครียด
อืมน้อย
มันขึ้นอยู่กับบางครอบครัวนะ
น้อย
<laughs>
เพราะว่าเป็นที่ชัดเจนว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
เขาเห็นคนเครียดคนซึมเศร้าแล้วก็มีลูกน้อยเนี่ยเขาก็ส่งเสริมเปิดเพจอะไรต่ออะไรหาคู่ให้เลย แต่รัฐทำให้จะได้ไม่ต้องไปถูกหลอกลวง เพราะถ้าเอกชนทำขาดความน่าเชื่อถือ ก็รัฐบาลเขาทำให้
อืมถ้าพูดถึงตัวเลขนะ เอาแบบล่าสุดเลยนะคะ ก็คือจนถึงสิ้นสุดเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ฮะ
เป็นตัวเลขของตั้งแต่ปีงบประมาณ ก็คือ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย และก็ไล่มาจนถึงเดือนเมษายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หกเจ็ด ฮะ
ก็ปีเศษๆ เขาบอกว่าพบว่ามีความเครียดสูงขึ้น สิบห้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า สิบเจ็ดจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสี่ยงฆ่าตัวตายอีก สิบจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ มันแย่กว่าปีที่ผ่านมาค่อนข้างจะเยอะเลย
อันนี้ฆ่าตัวตายเนี่ยสิบนะแต่ถ้าเราดูข่าวสารอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
แค่ไปง้อแฟน ไปง้อภรรยาเก่า หรือเถียงกันก็ฆ่ากันแล้วนะ
ค่ะ
ฆ่ากันแล้วนะบันดาลโทสะเครียด
อืม
คือมีรักในรอยแค้นอะไรนะรักแล้วต้องฆ่ากันอันนี้ก็เกิดข่าวขึ้นมาต่อเนื่อง
แล้วช่วงระยะหลังเนี่ยรักต้องฆ่าเยอะมากขึ้น
เยอะมากครับ
และความโหดเหี้ยมมันก็เยอะมากขึ้นด้วยเป็นข่าวให้เราเห็นกันจนกระทั่งว่ามันนะตัดมือตัดแขนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อย่างล่าสุดนี่ แล้ว ผลชันสูตรศพล่าสุดนะมีการซ้อมจนเลือดเนี่ยนั่นปอดเลยนะ
อืม
คือมีความโหดเหี้ยมมากเดี๋ยวเราจะถามนะคุณหมอว่าไอ้เหตุอย่างเงี้ยมันมีมาเนี่ยมันเพราะอะไรป้องกันได้ไหมและโรคซึมเศร้าเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยแทบจะเหมือนว่าปวดหัวตัวร้อนแล้วนะมันเยอะมากนะโรคซึมเศร้าเนี่ยแต่เปอร์เซ็นต์การฆ่าตัวตายเนี่ยต้องระวังเดี๋ยวเราจะจับสัญญาณว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยคนในครอบครัวเราต้องดูยังไง อายุเท่าไหร่จะต้องระมัดระวังพิเศษหรือทุกวัย
ค่ะ และไม่เท่านั้นนะคะ เรื่องของที่เราป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเป็นโรคจิตเวชเนี่ยนะ สุดท้ายก็บอกว่าโดยภาพรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจด้วย
ครับ
มันกระทบยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันไปพูดคุยกันเจาะลึกกันเลยนะคะ กับท่านนายแพทย์อภิชาติจริยะขออภัยค่ะ จริยาวิราช ท่านเป็นจิตแพทย์และเป็นโฆษกกรมสุขภาพจิตนะคะ ขณะนี้ท่านอยู่ในสายกับเราค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับคุณหมอดูตัวเลขของสภาพัฒน์เนี่ยกับการที่คุณหมอสัมผัสกับผู้ป่วยเนี่ยหรือดูที่สังคมรวมเนี่ยมันสอดคล้องกับที่คุณหมอมองไหม
อ่ะคือคือจริงๆต้องบอกว่าทั่วโลกจริงๆถ้าจิตแพทย์จะมองคล้ายกันนะครับว่าตัวเลขเนี่ยคนที่มาเข้ารับการรักษาหรือได้เข้ามารับการประเมินเนี่ยเยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ครับ
เยอะมากนะครับแล้วก็อัตราการที่เราเจอโรคพวกนี้มาเยอะกว่าเมื่อก่อนเยอะหลายเท่านะครับแล้วก็แต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือทั่วโลกที่เหมือนกันคือมาคนไข้ก็จะมาตั้งแต่อาการยังไม่เยอะนะครับ
อืม
ฮะ
จะไม่รุนแรงเหมือนสมัยก่อนที่ต้องแบบหามกันมาแล้วนะครับถ้าเป็นซึมเศร้าเนี่ยก็คือบางทีต้องฆ่าฆ่าตัวตายกันหลายรอบแล้วถึงจะมาอันนี้ก็คือก่อนก่อนที่จะไปถึงจุดที่จะฆ่าตัวตายเนี่ยพอเริ่มเศร้าเริ่มรู้สึกมันผิดปกติเขาก็มาละดังนั้นข้อดีคือมาตั้งแต่อาการยังไม่เยอะการรักษาก็จะง่ายกว่านะครับแล้วก็หายได้ไวกว่าโอกาสหายขาดก็สูงกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในตัวโรคซึมเศร้าเองเนี่ยถึงแม้ว่ามาด้วยอาการที่น้อยกว่าสมัยก่อนก็จริงแต่ว่าก่อนในระยะในระยะที่เริ่มมีอาการของโรคนะครับตัวซึมเศร้าก็ทำให้ตัวคนไข้เนี่ยเกิดปัญหาชีวิตเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเรื่องการใช้ชีวิตนะครับการเรียนการทำงานการเข้าสังคมความสัมพันธ์อันนี้มีปัญหาหมดเลยทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่ตัวคนไข้เองเนี่ยเขาพยายามมากๆเลยนะครับที่จะสู้กับโรคดังนั้นสมัยเนี้ยหมอหมอจะพูดย้ำอีกทีหนึ่งเลยว่าเราไม่ได้คิดว่าคนที่เป็นซึมเศร้าคือคนอ่อนแอเลยแล้วส่วนใหญ่ที่มาปัจจุบันเนี่ยเป็นคนเข้มแข็งแบบมากๆด้วยซ้ำบางทีเข้มแข็งเกินไปด้วยซ้ำอ่ะจนบางทีเขาไม่รู้จักพักเขาไม่รู้จักการที่จะเอ่อดูแลตัวเองก่อนบางทีเมตตาคนอื่นมากกว่าเมตตาตัวเองดังนั้นเนี่ย
อืม ครับ ฮะ
บางทีพอมันเก็บสะสมมาเรื่อยๆก็จะเกิดปัญหาซึมเศร้าแล้วก็เวลาช่วงที่พอเริ่มมีอาการเนี่ยทำให้การงานแย่ลงบางทีก็ทำให้บางคนเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ได้เหมือนปกตินะครับ
ครับ
บางคนทำทำแย่ลงจนโดนตำหนิบางทีถูกให้ออกจากงานหรือว่าเขารู้สึกว่าทำงานไม่ไหวเขาต้องลาออกจากงานมาอันเนี้ยมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องเศรษฐกิจสังคมขึ้นมาชัดเจน
ฮะ
เรื่องของการเรียนก็เหมือนกันบางคนก็เรียน drop แย่ลงใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นซึมเศร้าเนี่ย แค่พยุงตัวเองมาเรียนก็เก่งแล้วอันนี้ต้องมาอ่านหนังสือต้องทำสอบแต่ความสามารถในการเรียนก็จะแย่ลงนะครับ
ฮะ
บางทีทำให้เรียนหนังสือไม่ได้อย่างเงี้ย
ฮะ
ก็ทำให้โอกาสในชีวิตเนี่ยมันเสียไปบางทีเสียไปหลายๆปีแทนที่จะออกไปทำมาหากินทำงานมันก็เสียเวลาไปรวมถึงความสัมพันธ์อย่างนี้ด้วยนะครับดังนั้นเราก็จะเห็นข้อมูลจากหลายๆกระทรวงโดยเฉพาะ
ครับ
ถ้าเป็นกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยกรมสุขภาพจิตให้ข้อมูลเยอะมากอยู่แล้วแต่ว่าหลังๆเราก็จะเห็นข้อมูลจากหน่วยงานอื่นที่ออกมาว่าตัวโรคเนี่ยจะมีผลต่อเศรษฐกิจนะมีปัญหาต่อสังคมนะมีปัญหาต่อภาพรวมของประเทศเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่โตมากนะครับแล้วก็จริงๆมันส่งผลกระทบต่อเอ่อมวลรวมความสุขของคนไทยเยอะมากส่งผลต่อรายได้ของประชากรไทยจริงๆเยอะมากเลย
ฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดต่อไปเนี่ยเราคงจะบอกห้ามใครเป็นเลยก็คงยากนะคงเป็นไปไม่ได้ทีนี้ทำยังไงให้เขาเป็นตั้งแต่ไม่เยอะแล้วรีบมาหาหมอที่เร็วขึ้นไปอีกนะครับ
ครับ
การรักษาก็จะก็จะดีขึ้นแล้วก็การที่ก็จะมีปัญหาเรื่องการงานการเรียนหรือการใช้ชีวิตก็จะน้อยลง
อืม
คุณหมอครับมันเกิดจากฮอร์โมนในร่างกายที่มันบกพร่องหรือมันเกิดจากสิ่งแวดล้อมหรือการเลี้ยงดู
เออคือถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับถ้าถ้าข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยยังไม่เจริญเนี่ยเราก็เข้าใจว่าอ่อนแอหรือเปล่านะครับกับการเลี้ยงดูไม่ดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ
ถ้าสมัยเก่าไปกว่านั้นอีกก็จะมองว่าเป็นเล่นของเป็นไสยศาสตร์มนต์ดำอะไรอย่างนั้น
อืม
ฮะ
ไปเลยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยข้อมูลทางการแพทย์เรารู้ชัดเจนเยอะมากแล้วว่าการที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเกิดจากสารเคมีในสมองเนี่ยทำงานไม่สมดุล
ฮะ ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากพันธุกรรมนะครับ
อืม
ที่บอกว่าพันธุกรรมเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าบางคนเราเจอว่าคนที่มีปัญหาซึมเศร้าเนี่ยพอมองย้อนกลับไปเนี่ยเจอว่าคนในตระกูลที่มีเชื้อสายสายเลือดเดียวกันเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะมีโรคทางอารมณ์โรคซึมเศร้าเนี่ยสูงกว่าคนคนที่ไม่ได้มีอย่างนี้นะเป็นต้นนะครับแต่ว่า
ฮะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าเรามองย้อนกลับไปไม่เจอใครจะไม่เป็นนี่ไม่ใช่นะครับบางทีพันธุกรรมที่เป็นมันอาจจะหลบซ่อนหรือมันไม่ได้แรงอ่ะบางทีอาจจะต้องมองย้อนไปสี่ห้ารุ่นไปปู่ย่าตาทวดถึงจะเจอก็ได้นะครับ
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยจะเห็นชัดเพราะว่าเขามีการบันทึกไว้เยอะแต่ว่าคนไทยเราบันทึกไว้ประมาณแค่สามรุ่นเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยบางทีมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างแต่ว่าถ้าเกิดครอบครัวไหนเนี่ยมีประวัติโรคซึมเศร้าเยอะเนี่ยโอกาสที่คนที่เหลือจะเป็นก็จะสูงขึ้นนะครับแต่ว่า พันธุกรรมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องมีพันธุกรรมแล้วจะเป็นนะครับถ้าเกิดเขาดูแลตัวเองดีอ่าชีวิตโชคดีหน่อยสถานการณ์สารภาพแวดล้อมเนี่ยโอเค แล้วรู้จักการจัดการความเครียดที่ดีบางทีอาจจะไม่เป็นก็ได้ถึงแม้มีพันธุกรรมนะครับเราเจอว่าฝาแฝดที่มีพันธุกรรมเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างรีแลกซ์ค่อนข้างมีการจัดการปัญหาทางอารมณ์สุขภาพจิตได้ดีเนี่ยอาจไม่ได้เป็นอะไรแต่ขณะที่มีบางคนที่กดดันมีภาวะความเครียดอะไรเยอะๆไปหมดพันธุกรรมก็จะแสดงออกมานะครับก็อาจจะเป็นซึมเศร้าได้นอกเหนือจากถามว่าการเลี้ยงดูเนี่ยจะทำให้กลายเป็นโรคซึมเศร้าไหม
ฮะ
ต้องเรียกว่าการเลี้ยงดูหรือปัญหาความเครียดในครอบครัวเนี่ยถ้ามันสะสมมากๆอาจจะทำให้คนที่มีพันธุกรรมซึมเศร้าอยู่แล้วเนี่ยแสดงอาการออกมานะครับแต่เราก็เห็นว่าบางคนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์เดียวกันบ้านแบบเดียวกันชีวิตลำเค็ญมากคือแบบ ตื่นมาพ่อแม่ตีกันตบกันด่ากันโดนซ้อมโดนอะไรอย่างเงี้ย ก็หลายคนก็ไม่เป็นซึมเศร้าก็มีอันนี้มันเรื่องของพันธุกรรมนะครับ
แต่แต่ถ้าเกิดครอบครัวรุนแรงอะคุณหมอฮะมันก็มีโอกาสไหมครอบครัวรุนแรงก้าวร้าวเด็กเห็นตลอด
แต่นอกจาก
และวัยไหนฮะที่เสี่ยงเป็นซึมเศร้ามากที่สุดเด็กแปดเก้าขวบเป็นได้ไหม
อืม
คือต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เราก็จะเห็นว่าในในบ้านเดียวกันเนี่ยสถานการณ์เหมือนกันเป๊ะเลยมีบางคนเป็นบางคนไม่ได้เป็น
อืม
หรือบางคนเป็นวัยเด็กบางคนไม่ได้เป็นวัยเด็กบางคนเป็นวัยโตเป็นเป็นวัยรุ่น
ครับ ฮะ
บางคนเป็นตอนเป็นผู้ใหญ่หรือบางคนสูงอายุดังนั้นพันธุกรรมมันมาเกี่ยวข้องแต่ว่าถ้าสิ่งแวดล้อมในบ้านมันยับเยินมากเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นก็จะสูงกว่าถ้ามีพันธุกรรมอยู่แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเขาพันธุกรรมมันแข็งแรงมากไม่มีเลยเขาอาจจะเศร้าอะครับแต่จะเป็นเศร้าของคนปกติมากๆแต่ยังไม่ใช่โรคซึมเศร้าดังนั้นเราต้องแยกออกมาระหว่างเศร้าเจอความเครียด กับเป็นโรคซึมเศร้าหลายๆคนมักเข้าใจผิดว่าเนี่ยฉันก็เคยเป็นซึมเศร้าตอนฉันอกหักฉันก็เศร้าฉันก็เห็นไม่เป็นไรฉันยังรอดมาได้เลยอันนั้นเป็นเศร้าตามคนปกติครับไม่ใช่เป็นโรค
ครับคุณหมอครับเรา
โรค
<coughs> เราต้องดู ระวังอาการไหนที่บางทีคนเป็นอาจจะไม่รู้อ่ะคนในครอบครัวจะดูยังไงหรือจะพาไปหาหมอแล้วเด็กวัยแปดเก้าขวบเนี่ย อ่ามีโอกาสเป็นได้มากเท่ากับผู้ใหญ่ไหม
จริงๆในในวัยเนี่ยที่จะเป็นมักจะเจอในวัยรุ่นนะครับ
อ๋อครับ
จะเริ่มมันจะพันธุกรรมมันจะแสดงออกมาในวัยรุ่น
ฮะ
แต่ถามว่าเจอในเด็กที่แบบต่ำกว่าสิบขวบมีได้ไหมมีครับแต่ก็จะค่อนข้างน้อยกว่าแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราไปประเมินเนี่ยอาจจะ
อ่าฮะ และสังเกตอาการยังไงฮะสังเกตอาการ อาการนะฮะ
อ่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้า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 จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเข้าใจง่ายๆขึ้นนะครับหมอจะอธิบายอย่างนี้ละกันว่าในเด็กเนี่ยถ้าเกิดในบ้านเนี่ยมีปัญหารุนแรงมีความรุนแรงมีอะไรก็ตามเยอะๆครับโอกาสที่เขาจะเศร้าเนี่ยสูงนะครับซึ่งจะมีปัญหาต่อการใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะแต่ว่าเป็นโรคหรือเปล่าเนี่ยต้องให้คุณหมอเป็นคนประเมินอย่าไปประเมินเอง
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าเรารู้สึกว่าเด็กคนนึงเนี่ยเขาเริ่มมีปัญหาแยกตัว
ฮะ
เริ่มเศร้าหรืออะไรเงี้ยพาไปหาหมอเลยนี่ดีที่สุดนะครับดูซึมลงดูไม่ค่อยร่าเริงพาไปหาหมอเลย
อืม
ไม่ต้องรอไม่ต้องนานเพราะหลายๆคนบอกว่ามันจะมันจะเมื่อไหร่จะไปหามันยังไม่ถึงเวลามั้งรู้ตัวอีกทีฆ่าตัวตายไปแล้วก็ไม่ทัน
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับ
คุณหมอคะถามเรื่องสถิติหน่อยได้ไหมคะว่าปัจจุบันสถานการณ์การเมืองที่มันเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้ค่ะมันส่งผลให้คนเกิดภาวะความเครียดมากขึ้นไหมคะ
แน่นอนครับว่าสถานการณ์มันเครียดขึ้นนะครับแล้วก็คนก็จะเห็นว่าสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมการเมืองหรือโรคภัยไข้เจ็บตั้งแต่โควิดเนี่ยชัดเจนที่สุดคือพอมันตึงเครียดขึ้นมาความเครียดมันพวยพุ่งขึ้นมาอัตราการเจอซึมเศร้าเยอะขึ้นนะครับ
แนะ ที่จะลดความเสี่ยงไอ้ตรงนี้ยังไงบ้างไหมคะเพราะว่าปัจจุบันเรื่องของการสื่อสารกันหรือแม้กระทั่งเรื่องของการเสพข่าวมันก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องภาวะจิตใจได้เหมือนกันค่ะ
ก็แนะนำว่าดีที่สุดนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเครียดเนี่ยใครประชาชนทั่วไปเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับ เอาการอนามัยโลกบอกว่าอัตราการเกิดโรคซึมเศร้าเนี่ยเจอประมาณ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนปกตินะครับ แต่การศึกษาอื่นเนี่ยเราเจอว่ามัน สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ อเมริกาหรือว่าทางยุโรปเนี่ยบางการวิจัยเนี่ยปาสิบกว่าเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีในประชากรปกตินะครับ ในตัวเลขประเทศไทยเนี่ยก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นโอกาสที่เราเจอเนี่ยมันจะเป็นโรคที่เจอถือว่าเป็นโรคที่เจอได้บ่อย แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าแย่ไปหาหมอ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองแย่หรือเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว งดการดูข่าวหรือเสพข่าวนะครับแล้วก็
อ๋อต้องงดนะฮะต้องงด
สิ่งที่ ต้องงดครับงด
ครับ ครับ
หยุดการเสพข่าวดีท็อกตัวเอง และสิ่งที่หมอค้างพูดค้างไว้ยังไม่จบก็คือว่า สิ่งที่ต้องทำจริงอย่าใช้สารเสพติด เพราะ
อืม
อืม
ยาเสพติดหรือเหล้าเบียร์ไวน์แอลกอฮอล์อะไรก็ตามเนี่ยสารเสพติดใดๆก็ตามนะครับกระตุ้นทำให้พันธุกรรมมันแสดงออกมา เพราะว่ามันให้ตัวสมองเสื่อมลงดังนั้นถามว่านอกเหนือจากพันธุกรรมที่หมอพูดค้างไว้ก็คือสารเสพติดมีผลมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
ๆอันนั้นเป็นสาเหตุว่าทำไมช่วงนี้เราจะเห็นข่าวว่าสมาคมจิตแพทย์หรือวงการแพทย์ได้ออกมาเรียกร้องให้เปลี่ยนบางอย่างเนี่ยเป็นสารเสพติดเหมือนเดิมเพราะว่าเจอว่ามันทำให้เกิดปัญหาจิตเวชเยอะขึ้น
ครับ
อืม
คำถามสุดท้ายครับคุณหมอ
นะครับ
ประเทศไทยมีบุคลากรรองรับกับจำนวนที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ใน ในแง่ของคุณหมอจิตวิทยาหรือที่จะมารองรับที่คนมันเป็นมากขึ้นเนี่ย เพียงพอไหมฮะ
ไม่พอครับตอนนี้ยังไม่พอ
อ๋อ ฮะฮะ
คือคือต้องเรียนตรงๆว่าเราพยายามเร่งอัตราการผลิตเนี่ยเยอะมากนะครับ แต่ว่าต้องเรียนตามตรงว่า แผนกเนี้ยเป็นแผนกเอ่อที่ต้องใช้ ความละเอียดอ่อนสูงมาก
ฮะ
เราไม่สามารถผลิตออกมาแบบเยอะๆและไร้คุณภาพได้งั้นประเทศไทยจริงๆถือว่าผลิตแพทย์ที่มีความมาตรฐานสูงมากนะครับ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าโดยเฉพาะสุขภาพจิตหรือจิตเวชเนี่ยเราปล่อยกันสเปะสปะไปได้
ครับ ฮะ
ตอนนี้ยังไม่พอแต่อนาคตเราเชื่อว่ามันถึงจุดหนึ่งมันจะพอครับ
ค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับคุณหมอครับ
อืม ขอบพระคุณนะคะคุณหมอ
ครับสวัสดี
ครับ
ที่มาให้ข้อมูลกับเรานะคะ
อ่า ต้องแยกให้ออกนะคุณชฎาเครียด
ค่ะ
นะ เศร้า ซึมเศร้า
อืม
คนละอันกัน
คนละอันกัน แต่วิธีของคุณหมอก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกชัดเจนแหละว่าเราเครียดมากๆ ก็คือแนะนำเลยค่ะ ให้ไปพบกับคุณหมอ และถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราเครียดจากตรงส่วนไหน ก็หลีกเลี่ยงตรงนั้นไป ดีท็อกตัวเองออกจากสิ่งสิ่งนั้นนะคะ
ครับ
และอย่าไปเสพสารเสพติด
โดยเฉพาะ คนในครอบครัว
อืม
ถ้าเขาไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในภาวะไหน คนในครอบครัวก็สังเกตและพาไปปรึกษาแพทย์
ค่ะ